สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิดทุกคน พบพ้อกันยามแลงๆพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสนะพี่น้องอยู่เฮือนคือเก่า แต่ว่ามื้อเช้านี่ออกงานเนาะงานผูกแขน สังฆทาน พระเขาแล้วก็ผูกแขนเลยเนาะ ว่า Sawphaeng ก็บ่ได้อัน อัพคลิปลงอัพวิดีโอลงคลิปเนาะพี่น้อง บ่ได้อัพวิดีโอลงคลิป มื้อนี้ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง ยามแลงๆ อันนี้เป็นปิ้งกระดูก ปิ้งโครงไก่ให้เมกาเนาะพี่น้อง โครงไก่เก็บไว้ดนแล้วมัน ว่าสิเอามาเฮ็ดกินเนาะ สิเอามาต้มข้าวเปียกกินแล้วบ่ได้ต้มบัดนี้มันดนแล้วมันบ่โอเคมันอยากมีกลิ่นก็เลยเอามาปิ้งให้เมกากิน นี่เมกากำลังแหนพี่น้องโอ้ยถึกใจแล้วเนาะเมกาเอ้ย เมกา ถึกใจบ่ได้เห็นกระดูกนี่ฮะ โอ้หางเป็นผู้อ่ะอยู่พี่น้อง อันนี้นะหยอกแห้งแห้งอันนี้คล้ายๆหมาดุดุเนาะพี่น้อง กลางคืนนี่เห่าบ่เศร้า แล้วก็ปิ้งให้พิซซ่านำพวกพิซซ่า วันหายังพิซซ่าพิซซ่าก็กำลังใหญ่พี่น้อง ตัวขู่มันน่ะตายเนาะกินก้างแล้วตาย Sawphaeng เฮ็ดเมนู ปิ้งอึ่งพี่น้องเอ้ย บ้านนอกคอกนาเฮายามฝนตกใหม่ก็สิมีอึ่ง หากะปิ้ง หากะปิ้ง อันสิปิ้งก้อยพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่ก็ต้มไปแล้วเนาะมื้อวานนี่ต้มสดกับต้มซั่ว มื้อวานนี่ซั่วกินแซ่บแซ่บ อาหารบ้านนอกเฮาพี่น้อง <coughs> บางคนก็บ่กล้ากินแล้วเนาะกบอึ่งกระปอมบ่กล้ากินแต่ว่า Sawphaeng นี่กินได้เบิดนะพี่น้อง ยกเว้นแต่อันหมาแมวงูเนาะ อาหารที่อันบ้านนอกเขากิน Sawphaeng บ่กินพี่น้อง แต่ว่าบางคนก็กินเนาะ บางคนก็กินเนาะหมาแมวงูเขาเจ้ากินเบิดได้ผู้บางคน มาเบิ่งหน่อไม้หลังบ้าน มื้อวันเสาร์หั่น มีคนมาลักเอาเนาะพี่น้อง ลักเอาสามยอด นี่กำลังป่ง ก้อหน่อไม้ Sawphaeng ล่มเบิดพี่น้องเอ้ยฝนตกวังสองสามมื้อนี่ มันโก่งลงจนหอดขี้ดิน ก็เลยตัดถิ่มตัดถิ่มซะ ตัดถิ่มสามลำสี่ลำ มาหลังบ้าน กอไผ่เบิด มาเอาไปกล้วยพี่น้องสิไปอันปิ้งหม่ำบ่ซะ ไปตลาดบันดงเมื่อนะได้แต่หม่ำ
เป็นครอบเป็นครัวหมดแล้วมันก็เฮิงเลย
ปิ้งก้อยเอาพี่น้องเอ้ย เจ้าหน้าที่ว่าน่าได้ก้อยก้อยก็คล้ายๆก้อยปลานี่แหละพี่น้อง ก้อยปลาก้อยหมูจังซี่เนาะ แต่ว่าก้อยอึ่งนี่สิใส่ส้มมักม่วง ใส่ส้มพี่น้องเอ้ย ส้มมักม่วงเซนม่วงซอหรือว่าสิใส่ใบขี้สมอนก็ได้เนาะ หน้าบ้านเคยเถา สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้องสบายดี
เคยเถากระจ่อยพร้อมพี่น้องเอ้ย
สบายดี สบายดีลูก
เหลืองส่วนไปหาหมออีกยังบ่ไป
เออ
สบายดี ห้องหมอฮอปพิทอสบะ
พาไปหาหมอเลย
หึฮอปยังไง
ฮอสพิทอล
ฮอปพิทอ
ฮอสพิทัล
บัส โกฮอปพิทอ เกิเกิไปบ่
หาหมอบ่
ไปอันเคยถามไปติดตามอาการหวังหาก็ได้อาทิตย์กว่าเบ้ยจะไปนะ
หาคุณหมอเลย
หรือสองล่ะ
2 อาทิตย์แล้ว
ได้2 อาทิตย์เลยพี่น้อง
2 ถึง 3 อาทิตย์แล้ว
ไปตรวจเลือดว่าค่าตับมันเพิ่มขึ้นบ่ หมอเพิ่นออกมาว่ายังปกติ แต่ว่า Sawphaeng นี่เบิ่งในสายตานี่คือว่าผัวนี่จ้อยเหลืองแล้วบ่ม่วนพี่น้องเอ้ย คุ้มผัวไปหาหมออยู่เดี๋ยวนี้ ซาใจนั่นอยากพาไปหมก
เฮ็ดเวียกแล้วก่อน
อยากไปหมกพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเวียกว่าเมาแล้วจังว่ากัน
แต่ว่าไปหมกนี่คันเฮาไปกับมาคือสิบ่ได้ต้องไปนอน แต่ว่าค่าใช้จ่ายคือสิแพงอยู่หมก
มื้ออื่นก็คงสิสำเร็จหรอกเวียกป้าเมา
เพื่อข้ามประเทศไปเนาะ แต่ว่า ค่าใช้จ่ายจักสิเป็นอะไรแล้วบ่เคยไปเนาะ เคยไปแต่ว่า Sawphaeng นี่แหละไปกับอีหลา ไปแล้วเพิ่นว่าเป็นหยัง Sawphaeng ว่าเจ็บหัว อ้าปากอ้าให้เพิ่นเบิ่ง ไปรับยาอยู่อันห้องอันรับยาเด้อ จ่ายไป400 บาทพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ตรวจหยังเนาะเพิ่นถามอาการเฉยๆแต่ว่าเคยเฒ่าไปนี่จักสิว่าแนวใดเนาะ
แม่นหลายพันแล้ว
มาตรวจเลือดบ่
ไป
ติดตาม อาการตับไตบ่พี่น้องเอ้ยสิว่าแนวนี้บ่ เจาะเลือดกวดหาโรคตับโรคไตจังซี่บ่ แล้วก็เอ็กโกแนวนี้บ่แต่ว่า คันไปนี่แน่นอนกลับบ่ทันเนาะกลับบ่ได้เพื่อสิฮอดคิว โอ้ยใครสิไปก็ มาลุงพุงผู้ได้บ่จักบอดจักบาโอ้ยค่าใช้จ่ายก็สิหลายเฮ้ย ผัวก็บ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ถ้าสิให้ไปผู้เดียวก็คิดเป็นห่วงอยู่ คันสิไปพร้อมกันบัด ทั้งบอสทั้งบาเด้อนี่
ไป คันได้ไปผู้เดียวนี่ย้านมึนตึบเพราะว่าบ่เคยไป
โอ้ย มันก็ง่ายอยู่เฮ้ยไปฮอดบขสเลยสามล้อเขาสิถามไปไสไปไสไปห้องหมอ ห้องหมอหลวง มันมีห้องหมอเอก ห้องหมอเอกชนกับห้องหมอหลวงเนาะพี่น้อง Sawphaeng พอหูนะพอไปตลอด
แล้วหรือบ่ ปิ้ง
ยังปีงอยู่
ระวังหมาซะเด้อ
แต่ว่า Sawphaeng ว่าสิชวนเพิ่นไปแก่งกอกก่อนเพิ่นน่ะบ่อยากไปหาหมอหาหยังเพิ่นว่าอาการ เฮ้ย งวดนี่เจ้าเป็นกับงวดก่อนไผเมื่อยไผเป็นหนัก
โอ้ยงวดก่อนนั่นมันเจ็บ งวดนี้มันบ่ได้เจ็บคือเก่า
แต่มันเมื่อย
แต่มันเพลีย
ความเมื่อยความเพลียได้เพราะมันเก่าหรือว่าแย่กว่าเก่า
มันก็บ่ได้แย่พอกับเลย
ป๊าป๊า
จักแล้วบ่ทันได้ลองเฮ็ดเวียกหนักๆเบิ่ง
ห้องบ่ทันเฮ็ดเวียกหนัก
ถ้าเฮ็ดเวียกหนักก็สิเมื่อยนะ
เคยดีแหละพี่น้องเอ้ยเทื่อหนึ่งอัน
โอ้ย
บัดออกการออกงานบัดไปกินเนื้อกินซี้นกินเนื้อเลยเพิ่นรู้สึกเพลียมาอีก สาว แพงก็เลยให้เพิ่นไปติดตามอาการ สาว แพงก็บอกอยู่ว่าบ่ให้กินเนื้อแต่ว่าออกการออกงานบัดมีแต่เนื้อเนาะเขาเฮ็ด คันแม่นเป็นไปได้บ่อยากให้ไปเพิ่นแหล้วเพราะว่าบางงานกับ มันจำเป็นได้ไปเนาะญาติพี่น้องหรือว่าไปต่างหน้าอันสาว แพงเวลาสาว แพงบ่ว่าง เป็นงานดองงานเฮือนดีงานนั่นงานนี้ ไปบัดไปกินซา อันเห็นคนเป็นตับอักเสบนี่เนื้อสิพิษสุดๆนะพี่น้อง
ตับ ตับเยอะ
เนื้อนี่พิษแห้งผู้ใดตายย้อนตับนี่ก็ว่าพิษซี้นพิษเนื้อ เวลาไปกินซี้นกินเนื้อมาเนี่ย เขาสิเจ็บสิ เป็นอาการบ่ดีเลยแต่ว่าสาว แพงก็ห้ามผัวนี่ ก็ได้บ่พังความพี่น้องเอ้ยยังไปกินอยู่ บางบุญบ้านแห้งคักไปกินจำจุ สิเว้าความจริงให้ฟังซะเด้บุญบ้านนาโมงบางใดนี่กิน
ไหน
ซี้นดิบ
ไม่ ซอยจุเดี๋ยวบ่เป็นดิบได้
โอ้ยซอยจุในใช่สิบ่ดิบ
ซอยจุสำลาได้
โอ้ย
สิ
อีหยังก็บ่ดีทุกอย่าง
สิพากันกิน บ่ได้กินดิบ
แต่ว่าช่วงนี้ก็สิไข้เนี่ยพี่น้องเป็นการเป็นงานเขางดเขาห้ามกินเนื้อนี่ งัวติดพยาธิเนาะงัวติดพยาธิตายสู่พยาธินี่มันสู่คนได้เนาะเขาก็เลยห้ามบ่ให้กินงัว แต่ว่าโอ้ยสาว แพงก็โล่งใจเนี่ยเวลาเขาจัดการจัดงานก็เขาสิเอาปลา เอาเป็ดแล้วก็เอาซี้นหมูยังว่าพอได้กินได้
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลูกสบายดี
อ้าวแล้วบ่น้ำ
ป่าลูก
แต่ว่าผัวก็บอกบ่พังเนาะก็เลยกลับมาเป็นอีกนี่ ปัวเอากันอยู่สั่นสั่นแหละพี่น้องเอ้ยเงินคำหามากันปัวเอากันอยู่นี่ละ
เดี๋ยวไปหาเบิ่งไปจอบเบิ่งต้นไม้ก่อน
เพิ่นไปเฮ็ดงานป้าเมานี่พังเบิ่งงานแล้วสิเอาเงินไปหาหมออีกเลยเบิดปีมานี่สะอาดพี่น้องเอ้ยจะแม่นวาสนา วาสนาพาซวยพี่น้องเอ้ย เบิดปีเบิดสะอาด ปีนี่ บ่ลุกบ่หลีกพี่สัง หน้าก็ เฮ็ดก็สิเฮ็ดแต่ สาว แพงเนาะพี่น้อง ผัวนี่ยันเฮ็ดบ่ได้อยู่ อีหยังหามันสุกบ่นะ อู้ มะม่วงเส้นสุกเอามาหยัง
เอามาลองเบิ่ง
มันเป็นวัน เอาไปโลด เอาไปกินโลด
เออ
ให้บ่าวกัปไปเอามะม่วงซอ เอ้ย บ่แม่น ม่วงกระเซน เอามันคือเหิมบ่เลยหำ
ม่วงเซน เอาลงเพลเจ้าน้อยบ่อยาก เอาไปฝากเจ้าน้อยหลักกิน ในสาย โอ้ บ่ได้เป็นสารเด้อ
ถ้าบ่เป็นสารน่ะแซ่บม่วงเซนน่ะ
แซ่บเสยว่ะ ก็มันสิบ่เป็นสารนะ ฝนบ่ตกห้ำมัน
ถ้าฝนตกห้ำแล้วเป็นสารแล้วเนาะ
ฝนตกห้ำแล้วแมงวันไปตอมน่ะ เป็นสารแล้วเกิดให้เป็นหนอนบัดนี้ อันนี้แมงวันบ่ได้ตอมมัน
สุกแล้วบ่จ๊ะอันนี้นะ
เอาแหม
โอ้ย ไปเฮ็ดแหมแฮงบ่แซ่บได้ มันขมนะไป
แซ่บว่ะ
แซ่บได้
กินมึงมา
แซ่บ เคยกินแล้ว ต่างแต่ว่ามันเป็นสารแล้วมันบ่
บ่แพ้บักม่วงอันพัดน้ำหอมเลย เออ
แซ่บ คันมันบ่เป็นสารน่ะกินได้
ของดีเอามาหลาย
โผน บางทีเอามาหลายๆ พอ
อร่อย
เอาไปสู่สาวจ่อยกินดูค่ะ
จ่อยกินนะ
กินอะไรไม่ยังสิบ่กิน
น้ำเพิ่นเมื่อไปนั่ง
มาเล่นยังบ่ทันเมือ
บอย
เที่ยง
นี่หมากม่วงเซนนี่กินยาก
กินลูกม่วงเซนนี่บอย
แซ่บ ความแซ่บนะแซ่บ ต่างแต่ว่าเป็นหยังเขาจะบ่กินหมากม่วงเซนน่ะ มันเป็นสาร
แมงวันตอม
เออ มันกินยากเลย เวลาเฮาปาดหน่วยได้ออกมานี่ มันสิเป็นสารคู่หน่วย แต่ว่า
แซ่บว่ะ
ป้าใช่นี่
นี่คือปลอดภัย ปลอดสารพิษ
เขาบ่เคยกินเลย
ประมาณนี้
โอ้ย
มันเป็นจุดหรือเขาบ่กิน
ปานเนาะ
เคยกินทำเอ้ยแซ่บ ต่างแต่ว่าเป็นหยังจะบ่กิน มันเป็นสาร
เป็นสาร เป็นจุด
กับข้าวแซ่บ
นี่ ปลอดภัยเฮ้ย บ่เป็นสาร
คืออยู่ไทยเขาห่อไว้นะสิ
บ่เป็นแมงวัน
เออ มันเป็นน้ำแมงวันแล้วเป็นสาร
เวลาหมากมันใหญ่แล้วเขาสิเอาถุงยางมัดไปเลย
เออ
อันนี้ปีนี้มันแห้งแล้งเด้
มันแห้งแล้งมันเลยบ่มีหนอนเจาะหมากหมากม่วง
เออ แมงวันบ่ตอมมัน
นั่นแหละ
แมงวัน ฮะ
ยังสอน
ยังส้ม ส้มอมหวานเลย
หวานอมเปรี้ยว ชิมดู
สุกแล้วบ่ สุกแล้วซ้ำนี่ คันเฮ็ดอันแหมนะมันขมหำเอ้ย คันก้อย เดี๋ยวสิหาเลือกตัวสุกออกก่อน มาฮอดนี่ก็สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ สบายดี รอชมคลิปหน้า